ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ทีมงาน เศรษฐีรวงทองขอนแก่นนะครับ ได้มาชุมแพด้วยครับบัดนี้ ได้มาชุมแพนะครับมาสองคนครับ สร้างสสคือเรานั่นละ นี่ครับคุณป้าคุณลุงเจ้าของบ้านนะครับเจ้าของ บ้านนะครับ เพิ่นกำลังตักข้าวใส่เพิ่นว่ามันขาวบ่ว่าซั่น มันขาวบ่ว่าซั่นเพิ่นก็ ลองให้เพิ่นสีเองเลยนะครับ ลองให้เพิ่นสีเอง ครับ เพิ่นตักใส่เอาว่าซั่น นะครับ ของเครื่องสีข้าวเศรษฐีรวงทองขอนแก่นนะครับเด้อ ของเครื่องสีข้าวเศรษฐีรวงทองขอนแก่นนะครับของเฮามีทีมงานออกบริการฮอดบ้าน นะครับ ออกบริการฮอดบ้านเลยนะครับ กำลังแนะนำนะครับกำลังแนะนำ นะครับคุณป้าเพิ่นดีใจหลายได้เครื่องสีข้าวใหม่นะครับ ได้เครื่องสีข้าวเศรษฐีรวงทองที่ประสิทธิภาพล้นเหลือนะครับประสิทธิภาพล้นเหลือประสิทธิภาพสูงนะครับ เครื่อง ร่อนกระตะแกรงใหญ่นะครับเครื่องร่อนกระตะแกรงใหญ่ในหญ้าก็ออกทั้งหนึ่ง นะครับในหญ้าก็ออกทั้งหนึ่งนะครับเข้าไปออกทั้งหนึ่งล่ำก็ออกทั้งหนึ่งนะครับ ล่ำก็ออกทั้งหนึ่ง ครับ
ได้ก็ต้องมานั่งเก็บรุ่นมันตัดได้ยังไง
สนใจติดต่อ 0812635889 ครับสวัสดีครับ